คนจีนครอบครองที่ดินทำเลดีๆไว้หมดแล้ว
อืม
นะครับอุดรต่อไปก็ต้อง ก็ต้องมาแนวอย่างนั้น นะเพราะว่าเท่าที่ทราบกฎหมายก็จะเปิดโอกาสให้เขาถือได้
อืมครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
อืมพันก็อาจอาจจะเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายในการถือถือครองนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
อืมครับผมเพราะนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางเอ่อ ธุรกิจนะครับก็จะเน้นเรื่องของทางคือจับกระแสผ่านทาง เอช อาร์ ใช่ไหมฮะอาจารย์นะฮะว่ามีคนไหลเข้ามามาร่วมงานกับเรามากขึ้นแล้วก็เป็นคนท้องถิ่นด้วยแล้วก็ในในขณะเดียวกันก็คือเป็นคนกรุงเทพด้วยที่อยากจะกลับไปทำที่อยากจะไปทำงาน
ครับ ครับ ครับ
ต่างถิ่นด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคครับคราวนี้นะครับถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องเรื่องของเอ่อ
ครับ
โอกาสแล้วฮะอาจารย์ฮะอยากจะเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาบ้างครับอาจารย์เพราะหลายๆท่านอย่างบางท่านก็เป็น เอส เอ็ม อี บางท่านก็เป็นผู้ประกอบการนะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ได้ได้ลองโชว์นิดนึงว่าการเปิด AEC อาจารย์มีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไรบ้างครับอาจารย์สำหรับธุรกิจโดยรวมครับอาจารย์
สำหรับธุรกิจที่เงินทุนยังไม่มากเนี่ยผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมากถ้า ถ้าทำธุรกิจอย่างไม่ระมัดระวัง
อืม ครับ
การส่งไปขายคือเนื่องจากผมทำโรงพยาบาลที่ที่พม่าด้วยการทำ med supply เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ย การโอนเงินข้ามประเทศต้องระวังมันทำไม่ได้ต้องใช้โพยก๊วนต้องอะไรอันนี้เป็นความเสี่ยงละว่าคุณอาจจะสูญ
อืม ครับ
แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นที่พม่าอีกครั้ง มีปัญหากับ partner ของเราที่นู่น local partner จะฟ้องร้องยังไงจะทำอะไรยังไงลำบากมากอันนี้เป็นเป็นความเสี่ยงนะฮะต้องหาทางแก้ต้องต้องระวัง
อืม ครับ
ส่วนที่อย่างของกัมพูชาเนี่ยตรงนี้ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่คนกัมพูชานี่เขาจะมีความเชื่อในอีกแบบหนึ่งนะฮะ อาจจะอาจจะ มีการที่ไม่เกิดทำตามสัญญาได้ง่ายกว่า คนพม่านี่เขาซื่อสัตย์นะฮะซื่อสัตย์กว่าเราเยอะ
อืม
ถ้าใครเคยไปพระธาตุอินแขวนชเวดากองเนี่ยเขานั่งปฏิบัติธรรม คนไปเนี่ยเขานอนเต็มลานแล้วก็
อืม
ทองหยองเครื่องเพชรเวลาเขาปฏิบัติธรรมก็จะถอดกองอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
แล้วก็นั่งทำสมาธิกันเงียบสงบทั้งลานตื่นเช้ามาของก็ไม่หายรองเท้าไม่หาย เพชรพลอยที่วางอยู่ข้างก็ไม่หายผมแปลกใจมากผมไปที่พระธาตุอินแขวนหลายครั้งเป็นองค์กรที่ใหญ่แล้วก็มีเครือข่าย
อืม
ข้ามชาติอยู่เราก็ต้องเลี่ยงไปใช้อย่างอื่นเช่นการควบรวมการจอยกับตัว บริษัทลูกที่อยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินออกมาก็ได้อันนี้นี่เป็นเป็นในเรื่องของของกำไรส่วนในเรื่องของ
ครับ อืม
ในเรื่องของอ่าสินค้าจะถูกถูกกับผู้บริโภค
ครับ
ถ้าเป็นที่พม่าเนี่ยผมกล้าพม่าและลาวผมกล้าพูดได้เลยสินค้าไทยครองตลาดถ้าได้เข้าได้โอกาสถึงเข้าถึงเขา
อืม
เพราะว่า รสนิยมในการบริโภครสชาติมันคล้ายๆกัน
อืมอืม
ในพม่านะฮะ ตามศูนย์การค้าใหญ่ๆซึ่งเปิดแอร์ไม่ค่อยเย็นนะเพราะว่าเขาขาดกระแสไฟเพราะว่าไทยเราขโมย
อืม
ไม่ <laughs> ใช่ขโมยเอาก๊าซก็มาใช้ปั่นไฟหมดของเขาเนี่ย
ประเดี๋ยวเราเราก็จะขาดบ้างแล้วครับอาจารย์
แอร์ แอร์แอร์เขาไม่ค่อยเย็น
<laughs> ฮะ
ไปเดินอย่าแปลกใจนะฮะสินค้าที่วางบนเชลฟ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของไทยเกือบหมด เพราะเขาเอาสั่งของจีนของอะไรมาขายไม่ออกและเป็นของไทยที่เป็นภาษาไทยโค้กเขียนว่าสระโอคอควายไม่โทกอไก่เลยที่ที่ย่างกุ้งที่มันเดเลเป็นอย่างนั้นเลย
อืม ครับ
สินค้าไทยเราไม่ต้องเป็นผลิตพิเศษสำหรับคนพม่าไม่ต้องและเป็นที่ต้องการ
อืม ครับ
ไปที่ลาวก็เหมือนกันแต่ที่ลาวเนี่ยโอกาสของสินค้าไทยไม่ถูกวางบนเชลฟ์
อืม อืม
มันมีเรื่องของ เกมการเมืองที่ขบกันอยู่นะครับถ้าเมื่อไหร่เราเอาสินค้าไทยไปไปฝากเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะชอบมากของ น้ำปลาจากเวียดนามเขาโยนทิ้งเลย
อืม
แล้วการเจรจาทางธุรกิจผมขอเรียนให้ทราบอย่างอันนี้อาจจะเป็น ไม่รู้ว่าแฟกต์หรือ ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าอะไร การเจรจากับคนลาวเนี่ยอันที่หนึ่งอย่าไปเรียกว่าบ้านพี่เมืองน้องเขาจะถามเลยใครพี่ใครน้อง
อืม
นะ
ใช่
เรามองว่าเป็นเป็นการให้เกียรติกันแต่เขามองไม่ใช่
ครับ
อันนี้อันที่สองเนี่ยอย่าใส่สูทผูกเนคไทไปเด็ดขาด
ครับ อืม
แต่งตัวสบายๆผู้หญิงนุ่งผ้านุ่งผ้าซิ่นนุ่งผ้าถุงไปเลย
อืมครับ
นะครับ เขาจะเจรจาได้ง่ายกว่าแล้วการเจรจาเนี่ยอย่าไปพูดเรื่องธุรกิจ คนลาวและคนพม่าเขาเชื่อเรื่องของ personal relationship คุณไปพูดเรื่องการแบ่งเปอร์เซ็นต์การอะไรเนี่ยเขาจะฟังแล้วก็ end up deal ไม่เกิด
อืม
จะเกิดที่ไหนเกิดที่ร้านอาหารร้านกินข้าวเหมือนหรือเขาเชิญเราไปเยี่ยมบ้านเมื่อนั้นน่ะรีบไป
อืม ครับ
แล้วเอาสินค้าไทยไปไปให้เขาไปถึงมีของติดไม้ติดมือไปเป็นของไทยธรรมดานี่แหละเขาชอบมากน้ำปลาปลาหมึกน้ำปลาอะไรพวกเนี้ย คนลาวชอบมากนะครับเป็นเป็นสินค้าที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ที่ได้ซื้อในประเทศเขา
อืม ครับ
มันมีข้อห้ามมันมีคอนฟ lict เกิดขึ้นอยู่ที่ คนไทยเราเอง นั่นแหละไปไปทำไว้ซึ่งไม่อยากจะพูด
อืมครับ
คือคือพูดไปแล้วมันไม่จบคือเนื่องจากผมอยู่ในประสบการณ์นี้มานานยกตัวอย่างเช่นพระแก้วมรกตเนี่ย
อืม
เขาจะชี้เลยเนี่ยหอพระแก้วที่เวียงจันทร์เนี่ยยังว่างอยู่เพราะเขาว่า
ครับ ครับ
เขาว่าเราไปไปตีชิงมาไปปล้นชิงมาพูดตรงๆเลยนะฮะ
ครับ
แต่ของเราใช้ศัพท์ว่าไปอัญเชิญมาแต่แต่มัน
อืม
ทีนี้แต่ผมก็คิดว่าเราทำไม่ผิดนะในยุคนั้นเนี่ยใครรบชนะหรือใครอะไรมันก็เป็นตรงนั้น
ครับ
ถ้าถ้าเราต้องว่าคืนความเป็นธรรมให้ทั่วโลกได้ปั่นป่วนวุ่นวายหมด
อืม
ที่อังกฤษก็ต้องคืนมัมมี่ให้อียิปต์มัน
อืม <laughs> ครับ
มั่วไปหมดแล้วฮะมันคือมันแล้วไปแล้วก็แล้วไปแล้วอย่าไปรื้อฟื้นนะฮะถ้าไม่รื้อฟื้นแล้วเรามาอยู่ด้วยกันอย่างสันติผมว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ก็ก็จะจบลงได้ง่ายอย่าไปคิดว่าไทยอิสลามเลยมันไม่มีในในในนี้อันนี้พูดเลยไปนะเพราะเรากำลังทำ
ครับ อืม
ทำกับปัตตานีจายาซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของ
อ๋อ
AEC ด้วยปัตตานีจายาถ้าได้เกิดอาจจะทำให้
ครับ ครับ
สงปัญหาชายแดนภาคใต้สงบแต่มันอยู่ที่ส่วนกลางยอมรับได้ไหม
อืม
ถ้าผมจะพูดเลยไปตรงนี้ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัย เขาพระวิหารเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แบบมันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นมาเลย
อืม
อย่าไปคิดเลยว่าใครเป็นเจ้าของหรือใครไปเสียมันมันไม่ใช่ มันเป็น สมบัติของประวัติศาสตร์ได้ได้เป็น World Heritage ก็เป็นไปเราก็ค้าขายกันต่อดีกว่ามันไม่ใช่ว่าเราเสียดินแดนมันไม่ใช่
อืม
นะฮะชาติไทยเกิดเมื่อเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เราถูกสอนประวัติศาสตร์มาเนี่ย
ครับ
มันมันอาจจะเกิดแค่รัชกาลที่ห้าถ้าพูดถึงชาติไทยนะแต่ก่อนเป็นนครรัฐเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ยพอเราถูกกระแสประวัติศาสตร์หรือลัทธิให้เราต้องรักชาติเราก็เลยมันจะมันจะทำให้เรา คบกับคนต่างชาติเพื่อนบ้านเรากันเองที่เขาเชื่ออีกอย่างหนึ่งได้ยาก เชื่อได้ยากเพราะว่าพูดให้ตายก็ทุกคนถูกหมดอ่ะเราก็มองในมุมเราว่าเจ้าอนุวงศ์คือกบฏเขาก็มองว่าเจ้าอนุวงศ์คือฮีโร่ของเขาพูดให้ตายก็ก็ลำบาก
อืม อืม เห็น ครับ ครับ
ป่วยการที่จะไปเถียงกันเรามาค้าขายดีกว่า
อืม อืมครับโหชัดเจนเลย
นะครับ
มีมีประเด็นหนึ่งผู้สนับสนุนอาจารย์นะครับ
ครับคุณนกร เรียนเชิญเลยครับ
เอ่ออย่างอุดรเนี่ยสมัยก่อนจริงๆมันเป็น มณฑลลาวพวน
ครับ
เราก็ไปเอาของเขามาเหมือนกัน
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็การเจรจาธุรกิจกับลาวเนี่ย ด้วยความที่เขาเขาระวังเราอยู่แล้วระแวงเราอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
นะครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งบอกว่า มั่นคงแน่วแน่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เอ๊ะ มันดูขัดขัดไหมฮะ
คือหมายถึงอะไรที่เขารู้สึก
เนี่ยครับ
เสียเปรียบ
ครับ
เขาเปลี่ยนคนเดียวเลย
อ๋อ
เขาเขาเปลี่ยนข้าราชการท่านนั้นออก เราเอาข้าราชการท่านใหม่เข้ามา
อืม อืม
อันนี้จริงฮะโดยส่วนตัวแล้วเจอเลย
มัน ครับ
ครับ
เวลาเราเดียวเขาปุ๊บนะฮะ
ครับ
พอเปลี่ยนเขาเปลี่ยนขนาดถึงว่าให้ไล่ทูตท่านนั้นออกเลยเรา เราเซ็นสัญญากับในทูตนั้นเซ็นในนามของรัฐบาลก็ตามเขาจะอ้างเลยว่าคนนั้นเนี่ยทำโดยพลการ
ครับ อื
ครับ
ถูกลงโทษไปละเปลี่ยนคนใหม่มาเพื่อดีลใหม่
ม อ๋อ
เริ่มเริ่มต้นดิวก็บอกมีปัญหา
มันมีปัญหา
ถึงเวลาบอกบอกฮู้เรื่อง
<laughs>
เปลี่ยนเลยครับ คือตรงนี้เรายังเราก็ยังเสียเปรียบเขาอยู่
อืม
เพราะว่าเขาระวังประเทศไทยมาก แต่ว่าเขาเปิดโอกาสให้สิงคโปร์เปิดโอกาสให้มาเลเซียเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย
โอ้ครับ อ๋อ จีนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
จะบอกว่าจีนนี่ลาวนี่หนักมากเลยจีนมาที่ลาวนี่เยอะมากเลยใช่ไหมอาจารย์
จีนเนี่ยเข้าไปทำอะไรกับเขาง่ายมาก
อันนี้พูดแบบว่าไม่ได้ดูถูกชาติตัวเองนะฮะอันนี้พูดความจริงซึ่งรับได้รับไม่ได้ก็ตามสิงคโปร์เขาทำธุรกิจเนี่ยถูกต้องแล้วก็ตรงไปตรงมา ของเมืองไทยเนี่ยเราทำธุรกิจแบบศรีถนนชัย
อืม
ห้ามเดินข้ามสนามแต่วิ่งข้ามได้ไหมเนี่ย
อืม
คืออย่างเงี้ยเราหาช่องทางตีความ
อืม
แล้วตีความเข้าข้างตัวเองเมื่อไหร่มีการตีความเมื่อนั้นมีการทะเลาะกัน คือสิงคโปร์เนี่ยทำธุรกิจเนี่ยเขา
อืม
ฟิตเขาโหดเขา อะไรก็ตามแต่เขาตรงไปตรงมาปีติแปลความตีความกี่ครั้งเหมือนเดิมของเราตีความกี่ครั้งกี่ครั้งมันจะเพี้ยนเพี้ยนเข้ามาหาประโยชน์เราตลอด
อืม อืมครับเพราะว่าแบบหลายๆท่านนะอาจารย์คือจริงๆอะเจอ S- เอส เอ็ม อี บ่อยแบบเจออยู่ในคลาสสอนนะอาจารย์คือแบบเคยเคยคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะเหตุผลนะที่เราแบบคอยบิดนั่นบิดนี่ไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเราก็ต้องไปตีก่อนที่คนอื่นเขาจะมาตีเรา นะฮะเราก็ต้องไปบิดก่อนที่คนอื่นเขาจะมาบิด contract ของของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเป็นแบบนี้อาจารย์แต่จริงๆคืออาจารย์ confirm เลยว่าถ้าหากว่าไปทำธุรกิจกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ผมไม่รู้สิไอ้ธุรกิจไอ้ดีลที่ได้มาจากการบิดไปบิดมาเนี่ยส่วนตัวผมนะฮะผมก็ทำสัญญาต่างประเทศหลายฉบับเนี่ย
ฮะ ครับ
ไม่เคยได้เลย ที่ได้มาแล้วได้เป็นประโยชน์เป็นกอบเป็นกำแล้วองค์กรตั้งตัวอยู่ได้เนี่ยก็ด้วยดีลที่มันได้อย่างจริงใจตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาครับ
อันนั้นจะได้ผลมากกว่าไอ้บิดไปบิดมาไม่รู้นะท่านอื่นอาจจะประสบความสำเร็จแต่ผมส่วนตัวผมไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
อืม อืม
บิดอยู่นั่นแหละไม่ได้หรอก
บิด <laughs> ครับ
ของของผมนี่ใช้หลัก
เป็นไงบ้างครับ
ความยุติธรรมเนี่ยต้องเสียเปรียบหน่อย
ความยุติธรรมจะต้องเสียเปรียบหน่อย
เราต้องให้ก่อน
ๆฮะ
อ๋อครับ
เสียเปรียบคือเราให้เขาก่อน
แล้วแล้วการดีลจะง่าย
ครับ อืมครับโอเค นะครับงั้นก็เอ่อสิ่งที่ทั้งสองท่านนะครับได้ได้พูดคุยมาก็ก็คือเราอาจจะมีปัญหาบ้างกับเพื่อนบ้านเรานะครับแบบรอบๆแต่ว่าจะแก้ด้วยก็คือเรื่องของความจริงใจนะฮะแล้วก็ความจริงจังตรงกันนะครับคือคือเราก็อย่าไปเฟกมากนะครับก็คือดีลกันตรงๆเลยแบบแฟรงค์เลยนะครับแต่อย่าเฟกนะครับมันก็คงจะคล้ายๆกับบ้านเรานะครับที่ใกล้ๆเพื่อนบ้านที่บางทีชายคาอาจจะยื่นมาบ้างบางทีเอ่อ เอ่อขอโทษนะฮะอย่างเช่นหมาบ้านนั้นอาจจะมาอึหน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องแบบนี้บ้างเพราะนั้นก็คือทั้งสองท่านก็คือบอกว่าให้มองข้ามไป นะครับมาคุยกันจริงๆจังๆดีกว่าแล้วก็ผูกเรื่องของ relationship เอาไว้จะดีกว่าเป็นสิ่งแรกนะครับเอาละครับคราวนี้นะครับผมก็อยากจะเรียนถามนะฮะทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ความความท้าทายอะครับของธุรกิจในยุคยุคใหม่เพราะว่าแบบหลายๆท่านมาปั๊บเนี่ยแบบมุ่งมั่นเลย หลายๆท่านนะเชื่อเลยว่าพอฟังอาจารย์อ้อในช่วงแรกนะครับบอกว่าโห ซี แอล เอ็ม วี นี่ก็มี potential นะ อยากจะเจาะตลาดอย่างนั้นอย่างนี้อยากให้ทั้งสองท่านได้ช่วยกรุณาแนะนำ นะครับว่าเวลาจะไปเจาะประเทศนั้นประเทศนี้สิ่งสิ่งแรกเนี่ยจะต้องดูอะไรนะครับเป็นเป็นสิ่งสิ่งแรกเลยครับ
คือคือในในแง่ของยูดีทาวเองเนี่ย เอ่อเราเราไม่ได้คิด ไปขนาดนั้นในแง่ในการขยายไป
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพียงแต่ว่าเราเองเรามองว่า
ครับผม
เราจะทำยังไงให้ เป็นที่สนใจของประเทศเพื่อนบ้านกรณีที่เข้ามาใช้บริการ
อืม
มาใช้ Facility ในอุดร
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าจากจากนี้ไปอีก ห้าปีหรือสิบปีข้างหน้าเนี่ย การพัฒนาถึงแม้เพื่อนบ้านเราจะพัฒนาขึ้นมาเราเองก็ก็หนีไปนะครับ
อืม
นั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย ก็ยังจำเป็นต้องมาใช้ในบ้านเราอยู่ เราเองเราจะทำยังไงให้ ศูนย์ค้าเรา หรือบ้านเราเนี่ยยังมีความ ตื่นตาตื่นใจยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับ
อืมครับ
อย่าง อย่างกรณีวันนี้ยูดีทาวน์เนี่ยเปรียบเสมือนสาวที่กำลังสะพรั่ง
อืม
นะครับแต่ทำยังไงให้ไม่ให้มัน
ไม่ให้แก่
สะพรั่งจนเหี่ยว
อ๋อ <laughs> ครับ
เราก็ต้อง พัฒนาคอนเทนต์
ครับ
ต่างๆในการที่จะดึงดูดครับผม
อืมเพราะฉะนั้นหนึ่งในคอนเทนต์ก็จะเป็นที่โชว์ด้วยก็คือ Signature Event ครับใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม อยากให้คุณณกรเล่านิดหนึ่งฮะ Signature Event ทำไมต้องใช้คำว่า Signature เลยฮะคุณณกร
ครับก็ คือมันต้องเป็น เป็นกิจกรรมที่คนต้องมา
ครับ
นะครับคือหมายถึงว่าอย่างกรณีเขาดาวเนี่ย
ครับ
จริงอยู่ว่าเราเขาดาวที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
เป็นจุดไฮไลท์ของกรุงเทพ
อืม
นะครับที่อีสานเนี่ยที่ทำจริงจังก็มีอยู่ที่ยูดีทาวน์
ยุติธรรมครับ
ครับคนในละแวก อุดรและจังหวัดใกล้เคียงหรือหรือคนต่างชาติที่มา
ครับ ครับ
ก็มารวมกันที่นั่น
อื
วันนั้นนะหรือกรณีสงกรานต์อย่างนี้ครับ
มครับ ครับ อืม
ก็ เป็นไฮไลท์สำคัญที่ คนต้องมาว่าจะมีคอนเทนต์อะไร
อืม
ให้ให้เขาดูนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านให้ไว้คือเรื่องของ Content Management นะฮะ
ครับ
เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเนื้อหาในการจัดกิจกรรมก็ดีหรือว่าในการบริหารการตลาดก็ดีนะครับอืมครับผมเชิญอาจารย์ครับผม
อันนี้เป็นความท้าทายถามเรื่องความท้าทายขอตอบดังนี้ฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ตอบในนามโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะผมตอบในนามประเทศไทย
ครับอาจารย์
นะความท้าทายในตอนเปิด AEC เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเราต้องเล่นบทนำ
อืม
เราต้องเป็น medical hub ของโลกให้ได้ไม่เฉพาะ AEC เราต้องมองระดับโลกเลยนะครับเพราะตอนนี้การแพทย์ไทยเนี่ยไม่ได้แพ้อเมริกาไม่ได้แพ้ยุโรปเลยทุกสิ่งที่ที่อเมริกาทำได้ยุโรปทำได้เราทำได้หมดในประเทศเรานะครับเราทำได้แบบแบบไม่ยากแล้วก็เคสเราเยอะ ทำทำไมถึงว่าต้องเป็น medical hub ของโลกนะครับ เรามีเหตุผลหลายอย่างที่เราจะเป็นนะฮะ สิงคโปร์พยายามทำมีผ่าตัดเปลี่ยนตับได้ประมาณสี่เคสห้าเคส
อืม
ก็ลงออกข่าวไปทั่วโลกตีไปทั่วโลกของเราเนี่ยเฉพาะบางโรงแห่งเดียวเนี่ยทำได้ร้อยเคสต่อปี
อืม
นะ success เหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นี่คือเราทำได้อยู่แล้วเราเป็นอยู่แล้ว
ครับ
เราต้องแค่แสดงให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเป็นนะ
อืม
ทีนี้จะยั่งทำยังไงจึงจะยั่งยืนอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เอกชนละ เป็นทั้งหมดทั้งประเทศชาตินะครับในนามของต้องเป็นรัฐบาลหรือ ตอนนี้พรบความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนออกละต้องร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนที่จะทำได้ที่จะยั่งยืนได้ยกตัวอย่างตอนนี้ต้องยอมรับว่าการแพทย์อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยที่ก้าวหน้าสุดยังเป็นอเมริกา
ครับ
ทำไมคนยังศรัทธาอเมริกาเนื่องจากว่า ในสมัยก่อนเนี่ย ประเทศต่างๆที่มีการแพทย์ที่ล้าหลังที่ด้อยกว่าก็ส่ง คนรุ่นหลังเนี่ยไปเรียนที่ Harvard ที่ Stanford ที่ ยู ซี แอล เอ เนี่ยแล้วกลับมาพัฒนาที่บ้าน ที่บ้านเกิดของเขา
อืม
ในแต่ประเทศเพราะฉะนั้น Harvard เนี่ยมันก็เป็นอยู่ในฝันของแต่ละคน เป็นถูกครอบงำถูกล้างสมองว่า Harvard ดีที่สุด
ครับ
งั้นตอนนี้เราถ้าเราเล่นบทนำเนี่ยเราต้องชูแบรนด์ศิริราชแบรนด์จุฬาของเราเป็น Harvard ของโลกของเอเชีย
อืม
เราต้องให้ทุนแพทย์ไทยไอ้แพทย์พม่าแพทย์ลาวแพทย์เขมรมาเรียนที่เรา แล้ว
อืม
ส่งกลับไป ไม่เฉพาะการแพทย์นะฮะอื่นๆการโรงแรมการอื่นๆทุกอย่างการค้าปลีกทุกอย่างถ้าเราเล่นบทนำ มันไม่ใช่เพราะ medical hub educational hub รวมถึงอื่นๆ Logistic Hub Aviation Hub Aviation Hub เนี่ยเราเป็นได้มันเป็นอยู่แล้วฮะ ประเทศเราภูมิบรรพบุรุษเราเลือกที่ตั้งประเทศเราเนี่ยมันดีมากมันอยู่ศูนย์กลางของ AEC เลย
ครับ
การบิน เนื่องจากผมทำไอ้เรื่องการบินอยู่ด้วยเนี่ยบินค่าน้ำมันจากกรุงเทพไปสิงคโปร์เนี่ยประหยัดได้เยอะ ถ้าบินจากยุโรปมาที่เราก่อนเนี่ยเรามันมันได้เปรียบมากๆอ่ะ
อืม อืม
มันปัจจัยต่างๆ มันเอื้อที่ว่าเราจะต้องเล่นบทนำอย่างเดียว เราไม่เล่นบทรอง เราไม่เป็นออสการ์รางวัลดาราสมทบไม่ใช่ เราต้องเล่นเป็นบทเอกต้องเป็น best actor ให้ได้ best actress ให้ได้
อื ม
ไม่ใช่ supporting อันนี้คือความท้าทาย แต่จะทำอย่างไรเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ภาคเอกชนทำได้อย่างเดียว
อืม
หรือภาครัฐทำได้อย่างเดียว หรือภาครัฐบวกเอกชนโดยประชาชนไม่ร่วมมือทำไม่ได้
ครับ
เช่นยกตัวอย่าง เช่นสมมุติว่าเราให้ แพทย์พม่า แพทย์ลาวมาเรียนมา training ที่เรา แล้วจบกลับไปทำงานที่ประเทศเขา
อืม
ก็จะถูก เอ็น จี โอ หรือคนอื่นที่มองว่าทำไมคนไทยโอกาสยัง ไม่ได้ศึกษาเลยไม่ไม่ให้คนไทยก่อน
ครับ
คือเขามองคนละประเด็นกัน อันนี้มัน part part อีก part หนึ่งไม่ใช่ part ที่ว่าช่วยเหลือให้คนไทยมีการศึกษาคนละ topic คนละโจทย์กัน เหมือนกับว่าถ้าเราเอาผู้ป่วยยากไร้จาก ประเทศชายแดนข้างๆมารักษา ก็จะบอกอ้าวคนไทยที่ยากไร้ก็ไม่ต้องการรักษาเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่า
ก็มีอืมอืม
เราต้องทิศทางของเราต้องให้ชัดก่อน ความเข้าใจของคนในชาติเราต้องให้ชัดก่อน
อืม
ไม่งั้นมันจะพูดกันไม่จบนะฮะ
ครับ
เหมือนอย่างที่ พระท่านยิ่งลักษณ์เพิ่งประกาศไปเรื่องของ การให้ วีซ่าแก่ผู้ป่วยชาวอาหรับ เข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทยได้ทันที เก้าสิบ วัน โดยที่ไม่ต้องขออะไรเลย
อืม
เข้ามาถึงได้เลย มีบทความลงในหนังสือพิมพ์ไม่ต้องเอ่ยนาม สี่ห้า สี่ห้าฉบับ ไม่เห็นด้วยกลัวภัยเรื่องการก่อการร้าย แล้วคนไทยเราจะไปรักษาที่ไหนจะถูกแย่งที่
อื ม
อันที่หนึ่งการก่อการร้ายเนี่ยเข้ามาหนึ่งวันสองวันก็ก่อการร้ายได้แล้ว ไม่ต้องรอเก้าสิบวัน งั้นคนที่เขียนเนี่ยผมผมคิดว่าไม่รู้จริง
อืม
อันที่สองถึงไม่ถึงนายกยิ่งลักษณ์ไม่ประกาศนโยบายตรงนี้ไป เขาสามารถเข้าได้สามสิบวันอยู่แล้ว
ก็มาอยู่ดี
มันเกินกว่าที่จะเกินก่อการร้ายได้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เหตุผลตรงนี้ ส่วนเรื่องของคนไทยไม่มีที่รักษา
อืม
มันไม่ใช่พวกนี้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งมันไม่เต็มมันยังมีเตียงว่างอยู่
ครับ
มันมันคนละคนละ
อืม
scenario คนละมิติ แต่คนไทยเราเก่งมากในการที่จะ mix ทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็
อื ม
หาเรื่องด่าได้ทุกเรื่องเนี่ยมัน
ครับ
มัน มันคือไม่รู้จะทำอะไร คือพอจะทำอะไรไปให้มันเกิดแก่ประโยชน์เขาจะมองว่าเราได้เราได้ประโยชน์ ทั้งที่เงินที่เข้ามานะ
ครับ
ในโรงพยาบาลเอกชนที่ผมขอพูดผมเชื่อว่า ยู ดี ทาวก็เหมือนกัน
ครับ
เงินที่เข้ามาเนี่ย ที่จากได้จากการรักษาพยาบาลคนต่างชาติเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนได้อันดับหนึ่งใช่ แต่เราเสียภาษีสูงสุด เราเสียภาษี
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บริบทงั้น
ครับ อืม
พวก เอ็น จี โอ เลยไม่เคยไปเสียภาษี
อืม
แต่นี่ผมไม่ได้ว่า เอ็น จี โอ นะ เอ็น จี โอ ดีๆมีเยอะมากที่ที่ให้การสนับสนุนเพียงแต่ว่า มันเป็นเรื่องของการบริหารสื่อ การขี่สื่อ การขี่กระแส การสร้างกระแส งั้นผมคิดว่า จุดนี้แหละเราต้องมี evidence base แล้วต้องมีความคิดที่อย่าไปถูกใครจูงจมูกได้ง่าย คนไทยเรามีพูดเลยมาปุ๊บก็เชื่อเลย
อืม
อยากให้ยืนบนพื้นฐานความถูกต้อง แล้วคิดยาวๆ คิดถึงอนาคต
อืมครับ
แล้วอย่าคิดเพื่อตัวเอง
ครับ
คิดเพื่อส่วนรวมเท่านั้นนะฮะมันจะไปได้
อืม
นี่เป็นความท้าทายของผมครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับคุณนกรเอ่อมามาทางยูทีทาวครับคุณนกรมีอะไรอยากจะฝากให้กับทุกๆท่านไหมครับท่านผู้ประกอบการ ครับ
คือ ผมติดอยู่นิดนึง กรณีของการเปิดเนี่ยนะครับ เอซี
ครับ
เนี่ย ประเด็นคือ ความไม่พร้อมของหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นตัวหลัก
อื
ของปัญหาเหมือนกัน
ม ครับ
ครับก็เป็นห่วงเพราะว่า
อืม
คนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยที่ไปรับราชการเนี่ยส่วนใหญ่คิดถึง เพียงสวัสดิการที่ได้รับจากรัฐ นะครับแล้วก็งานมันค่อนข้างสบาย
ครับผม
นะครับฉะนั้นคนที่ไปอยู่ไปกองกันอยู่ในระบบราชการเนี่ยก็คือคนที่หนีจากงานเอกชนไป
อืม
ที่ถูก กดดันจากกรอบกดดันจาก มาตรฐานหรือคุณภาพ
ครับ
เราเองเราก็ จะช้าช้าก็ตรงนี้แหละ
อืม
ก็เป็นห่วงปัญหาเหมือนกัน
ครับโดยเฉพาะเรื่องของภาคภาครัฐอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับสำหรับบนบนนี้ก็นะครับคงจะหมดคำถามนะครับเรียนถามทั้งสองท่านแล้วนะครับก็ถึงคราวทุกๆท่านแล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติครับถ้าหากว่าท่านใดที่มีคำถามนะครับก็เรียนเชิญถามทั้งสองท่านได้เลยนะครับผม หรือมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับหรือมี ประเด็นไหนที่ท่านไปเจอมาไปพม่าแล้วไปเจอ consumer behavior อะไรแปลกๆใหม่ๆก็ก็แชร์ณตรง stage นี้ได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ โอเคครับงั้นก็ถ้าไม่มีแล้วนะครับยังไงผมคงจะต้องขออนุญาตสรุปประเด็นนะครับให้กับทางทุกๆท่านสักเล็กน้อยนะครับสิ่งที่ทั้งสองท่านได้ให้มุมมองมาไว้เนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่นำไปใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าทั้งสองท่านเป็นนักปฏิบัติเลยนะครับแล้วก็ประเด็นที่ทั้งสองท่านได้ให้ไว้ครับจะสังเกตได้เลยว่าสิ่งที่ทางอาจารย์ปราโมทนะครับท่านได้ให้ไว้ใน ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับจะเป็นเครือโรงพยาบาลที่ใหญ่นะครับแต่ท่านได้ให้มุมมองแบบเล็กๆไว้ที่เราสามารถนำไป plug in ได้เลยนั่นคือหนึ่งก็คือเรื่องของ vision นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับได้วาง vision ไว้นะครับดังที่ท่านได้ให้ keyword ไว้ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพนั้นเราไม่ได้มองเฉพาะแค่เจาะประเทศใน AEC อย่างเดียวหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง CLMV อย่างเดียวแต่ท่านมองเข้าไปถึงในระดับโลกในระดับ global นะครับในระดับ world class นะครับท่านในสิ่งสิ่งแรกเลยนะครับสิ่งที่ท่านให้ไว้ก็คือ think ก็ต้อง think เป็น think global ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ think global แต่ว่า act act local ใช่ครับ think global act local เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่ากลยุทธ์ของโรงพยาบาลกรุงเทพนั้น think global จริงฮะแล้วก็มีการทำ localization อยู่เหมือนกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าโรงพยาบาลจะไปเปิดที่ต่างประเทศไหนก็ตามนะครับก็มีการ concern เรื่องของ culture นะครับแล้วก็เรื่องของ history ต่างๆนานาด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญในมุมมองของท่านอาจารย์ได้ให้ไว้ก็คือ service ทุกวันต้องมี speed ใช่ไหมฮะต้องมีตัว S หลักๆแล้วก็ ท่านได้ฝากไว้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการจับ นะครับการสร้างนะครับ service เนี่ยนะครับ output ที่ได้นั้นไม่ใช่แค่ความ ประทับใจของความพึงพอใจของลูกค้าอย่างเดียวตาม เค พี ไอ ที่หลาย ๆ ท่านต้องต้องทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าท่านได้ให้ keyword เอาไว้อีกตัวหนึ่งก็คือสร้าง customer delight นะครับก็คือสร้างความประทับใจนะครับสร้างเป็นความพึงพอใจบวกความประทับใจนั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งสองท่านให้ตรงกันครับว่าในการที่จะทำ ธุรกิจร่วมกันกับโซนอาเซียนก็ดี หรือว่าในประเทศกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นั้นก็ดีนั้นก็คือเรื่องของ history เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ให้ไว้ก็คือเรื่องของ history ของประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณธนกรนะฮะได้ให้ไว้ก็คือเรื่องของ history ของในจังหวัดตัวเอง ของในจังหวัดที่ตัวเองได้อยู่นะครับเพราะนั้นก็คือมีหลายเคสแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปิงนคราที่เชียงใหม่ นะครับท่านก็ถือได้ว่าเป็น man made destination หนึ่งนะครับที่สามารถนำเ, เรื่องของ history นำมาสร้างเรื่องราวได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ทททก็ดีนะครับหรือหลายองค์กรที่จะทำก็ดีเรื่องของ storytelling นะครับก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะครับสิ่งที่ ยู ดี Town นะครับได้ทำไว้นะครับเพื่อ support ตลาดนะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่ proof แล้วจาก ทุกๆท่านนะครับว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของ convenience ตัว C นะครับที่ทางท่านได้วางไว้นะครับก็คือเรื่องของ convenience นะครับเราแกะ pain point หรือแกะ ประเด็นจุดเจ็บปวดของลูกค้านะครับเหมือนกับที่คุณหนุ่ยได้ให้ไว้ว่าตอนที่เราจอดรถมาปั๊บแล้วต้องหาที่จอดพอหาที่จอดเสร็จก็ต้องขึ้นไปถึงชั้นสี่กว่าได้ทานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถนำรถเข้าไปจอดเทียบ แล้วก็สามารถซื้อได้เลยกับที่ทางฝั่งอาจารย์ก็ได้มีประสบการณ์ในตรงส่วนนี้แล้วก็ถือได้ว่าเป็นโมเดลนะฮะทางการตลาดหลายโมเดลเลยทีเดียวรวมไปถึงเรื่องของ ซี อี เอ็ม เรื่องของ Customer นะครับ Experience Management ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นั้นโอ้โหเราได้รับ มุมมองมากๆเลยทีเดียวฮะทั้งสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับผม นะครับ เอาละครับ งานเลี้ยงต้องเลิกลาครับสัมมนาต้องเลิกเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็คงจะได้รับนะครับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะจากทั้งสองท่านนะครับและเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับแด่ท่านวิทยากรทั้งสองทั้งสองท่านนะครับต้องขอกราบเรียนเชิญคุณธนกฤษ ซิมตระกูลนะครับซึ่งท่านเป็น editorial advisor นะครับของนิตยสาร The Company ครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการขอบพระคุณแด่ท่านวิทยากรทั้งสองท่านด้วยนะครับกราบเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านแรกเลยนะครับคุณธนกรวีรชาติยานุกูลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับบริษัทอุดรพลาซ่าครับผม ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับนายแพทย์ปราโมทย์นิลเปรมครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพศูนย์การแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณคุณธนกฤษสิมตระกูลครับ Editorial Advisor นะครับของนิตยสาร The Company ครับเอาละครับสำหรับการสัมมนานะครับในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ทาง BrandAge นะครับก็ได้มีการจัดสัมมนาหลากหลายเวทีเลยทีเดียวนะครับ ท่านสามารถติดตามนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท brandage ดอท คอม นะครับสำหรับในวันนี้นั้นนะครับคงต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้สนับสนุนนะครับอย่างเช่นเอ่อ เอส ซี จี นะครับหนึ่งร้อย ปี เอส ซี จี นะครับแล้วก็หลังคาตราช้างแล้วก็รวมไปถึงมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยนะครับในวันนี้กับผมนะครับและทีมงานของทาง The Company ครับคงต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติเข้าร่วมฟังสัมมนาในวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีนะครับ